สวัสดีค่ะเซลพลอยค่ะเต็นท์รถสมบัติคาร์เซ็นเตอร์รถสวยคุณภาพดีราคาถูกต้องที่เรานะคะ วันนี้นะคะจะมารีวิวรถคันนี้ค่ะ คันนี้นะคะจะเป็น Toyota Yaris นะคะ เครื่อง หนึ่งจุดสอง ตัว G นะคะ เกียร์ออโต้ปี สองพันสิบสอง นะคะ คันนี้นะคะจะเป็นสีขาวสีเดิมมาจากโรงงานทั้งคันเลยนะคะ ไฟ นี้นะคะ มาพร้อมกับไฟตัดหมอกให้ด้วยค่ะ คันนี้นะคะแม็กนะคะแม็กใหม่ยางใหม่ไปเลยนะคะ มีไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างให้ด้วยค่ะ ค่ะคันนี้นะคะคอนโซลนะคะจะเป็นคอนโซลสีดำนะคะ เบาะนะคะจะเป็นเบาะผ้าสีดำ เกียร์นะคะคันนี้จะเป็นเกียร์ออโต้นะคะ พวงมาลัยจะเป็นพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะคะ สามารถเพิ่มเสียงลดเสียงตรงนี้ได้เลย คันนี้นะคะจะเป็นระบบกระจกไฟฟ้านะคะ สามารถปรับตรงนี้ได้นะคะ ภายในนะคะ กว้างนั่งสบายค่ะ ด้านท้ายฝั่งคนนั่งกันบ้างนะคะ ด้านท้ายนะคะ กว้างนั่งสบายนะคะ เบาะนะคะสามารถพับราบลงมาได้เลยนะคะ ทำให้เก็บของได้เยอะขึ้นอีกค่ะ ค่ะมาดูด้านท้ายกันบ้างนะคะ ด้านท้ายนะคะ จะมีสัญลักษณ์ Toyota Yaris นะคะ คันนี้นะคะจะเป็นตัว G นะคะ มีเซ็นเซอร์ด้านท้ายให้ด้วยค่ะ เดี๋ยวมาดูภายในกันบ้างนะคะ ภายในนะคะ เก็บของได้เยอะนะคะ กว้างเก็บของได้เยอะเบาะนะคะ สามารถพับราบแล้วเก็บของให้เพิ่มได้ขึ้นอีกค่ะ ค่ะมาดูห้องเครื่องกันบ้างนะคะ ห้องเครื่องนะคะ ก็ ใหม่ค่ะ เครื่องเดิมๆเลยนะคะ คานนะคะ คานก็จะเป็นคานเดิม ฝากระโปรงนะคะ ก็ฝากระโปรงเดิมน็อตนะคะ ยังไม่มีรอยถอดรอยไขเลยนะคะ เครื่องเดิมๆแน่นอนค่ะ ค่ะคันนี้นะคะ ราคาแค่เพียง สองแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทเองค่ะ รถปี สองพันสิบสอง นะคะ คันนี้นะคะ เริ่มต้นมีเครดิตนะคะ ฟรีดาวน์กันไปเลยค่ะ ออกได้ทุกอาชีพนะคะ ไม่ว่าอาชีพพ่อขาแม่ขาทำไร่ทำนาสามารถออกได้หมดนะคะ ลองเข้ามาปรึกษากันก่อนได้ค่ะ ถ้าใครสนใจคันนี้นะคะ สามารถติดต่อสอบถามได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สาม หก สอง ห้า ห้า สี่ เก้า แปด เซล L นะคะ แล้วอีกเบอร์หนึ่งนะคะ เบอร์ ศูนย์ หก สี่ สอง เก้า สอง แปด ห้า แปด ห้า เซลพลอยค่ะ ลองเข้ามาติดต่อสอบถามกันได้ค่ะ